รถ Honda Jazz ปี สองพันสี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Honda Jazz ค่ะ วันนี้ก็เข้าตามคิวนัดช่างลงมือถอดในส่วนของกันชนรถและตรวจเช็คภายนอกค่ะ
สาย รั่วแบบรุนแรงนะฮะน่าจะรั่วมานานละรั่วรุนแรงอ่ะแล้วก็ภายในอ่ะภายใน ดำ นะเนี่ยในส่วนที่ออกมาจากคอมแอร์ดำนะครับ เมื่อวานลองเติมน้ำยา test เข้าไป สามสี่ ขีดแล้วเนาะไม่เย็นนะฮะไม่เย็นเลยเนี่ยวันนี้เลยรื้อดูอ่ะลองดู
ภายในรูนะคะ จากคอมเข้าแผงค่ะ ดำมากๆค่ะ ภายในระบบสกปรก สภาพแผงก็หมดอายุค่ะ ด้านบนก็จะมีคราบน้ำมันรั่ว ด้านล่างนะคะ แผงคีบล้มค่ะ ตัวนี้แผงด้านนี้นะคะ ยุบเข้าไปด้านในด้วยค่ะ เซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Honda Jazz ปี สองพันสี่ คันนี้ค่ะ คันนี้ก็ทำการยกระบบแอร์ใหม่ค่ะ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่หนึ่งลูกพร้อมกับชุดคลัตช์แอร์ เปลี่ยนสายพานใหม่ให้หนึ่งเส้นค่ะ ก็เลือกใช้สายพานมาตรฐานศูนย์ค่ะ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมฝั่งด้านคนขับให้หนึ่งตัวค่ะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ เปลี่ยนสวิตช์ pressure ให้ใหม่ค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อของระบบแอร์ให้ใหม่ เปลี่ยนชุดสายน้ำยาแอร์เข้าคอมออกคอมให้อีกสองเส้นค่ะ เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ให้หนึ่งแผงค่ะ พร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ค่ะ ก็ในส่วนของภายในตู้แอร์นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ Expansion Valve ใหม่ค่ะ คันนี้ไม่มีกรองแอร์ก็จัดการเจาะใส่กรองแอร์พร้อม ถาดใส่กรองแอร์ค่ะ เปลี่ยนพัดลม blower ตู้แอร์ใหม่ให้หนึ่งตัวค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Honda Jazz ปี สองพันสี่ ค่ะ ในส่วนของรถ Honda Jazz ค่ะ ก็ทำการล้างระบบภายในแบบน้ำยาแอร์ค่ะ จัดการล้างความสะอาดแบบน้ำยาแอร์ภายนอกให้ค่ะ ภายในรถก็ลงมือถอดในส่วนของตู้แอร์ค่ะ สภาพตู้แอร์ที่ถอดออกมานะคะ สภาพตู้แอร์ที่ไม่มีกรองแอร์ค่ะ ภายในตู้แอร์สกปรกมากๆค่ะ ตัวตู้แอร์ก็จะเป็นเมือกด้วยค่ะ เป็นวุ้น เนี่ยอุดตันฟินตู้แอร์นะคะ ทำให้การระบายไม่ดีค่ะ เปลือกตู้แอร์ก็จัดการล้างความสะอาดฝุ่นออกให้ค่ะ ช่างทำการเช็ครั่วตู้แอร์ใหม่ค่ะของรถแจ๊ส ตู้แอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างลงมือประกอบตู้แอร์ได้ค่ะ ช่างทำการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้ค่ะ ที่ร้านก็จะติดเป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกเข้าในรถได้ปกติค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นตะแกรงเหล็กหนูแมลงไม่สามารถกัดแทะเข้ามาในรถได้ค่ะ รถ Honda Jazz ปี สองพันสี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คันนี้ก็ทำการยกระบบแอร์ใหม่ค่ะ ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์พร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์ใหม่ค่ะ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่หนึ่งลูกค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของสายน้ำยาแอร์เข้าคอม สายน้ำยาแอร์ออกคอมให้สองเส้นค่ะ เปลี่ยนสายพานใหม่ให้หนึ่งเส้นค่ะ เปลี่ยนสวิตช์ pressure ใหม่ให้หนึ่ง หัวค่ะ ก็ในส่วนของแป๊บน้ำยาแอร์นะคะทำการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้ทุกเส้นค่ะ ก็ตอนนี้ปล่อยเดินเบานะคะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ เจ็ด องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ สามสิบสี่ องศา ค่าการทำงานด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ทำการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมฝั่งด้านคนขับให้อีกหนึ่งตัวค่ะ ตอนนี้พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว ในส่วนของภายในรถนะคะ ก็จะมีถอดเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ เปลี่ยนพัดลม blower ใหม่ค่ะ คันนี้ไม่มีกรองแอร์มาก็จัดการเจาะใส่กรองแอร์พร้อมกับถาดใส่ติดตะแกรงด้วยค่ะ ภายในรถก็ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่สองค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ เจ็ด องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ สามสิบสี่ องศา ก็ตอนนี้นะคะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ประมาณบ่ายสองค่ะ ก็วัดความเย็นนะคะ ลงมาได้อยู่ที่ สิบ องศาค่ะ ลงมาได้อยู่ที่ เก้า องศาค่ะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดค่ะ
ใส่บนหลังรถ ครับ
พร้อมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Honda Jazz ปี สองพันสี่ ค่ะ ก็จะมีในส่วนของคอมแอร์ มอเตอร์พัดลมฝั่งคนขับค่ะ สายออกคอมสองเส้น ตู้พัดลม blower ตัวแผงแอร์ค่ะ และคันนี้ก็จะมีในส่วนของ Expansion Valve และตัวสายพานค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Honda Jazz ปี สองพันสี่ ค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด เก้าโมงเช้านะครับ ปิด หกโมงเย็น พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ ห้าถึงเก้า พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ